น้องทะเลออกงานกับคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรก ใส่ชุดนี้หล่อมาก หล่อและน่ารักตั้งแต่เด็กๆจริงๆครับสำหรับน้องทะเล ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของก้อย รัชวิน และตูน บอดี้สแลม โดยพี่ๆแฟนคลับจะเห็นพัฒนาการและโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุด น้องทะเลก็ได้ออกงานครั้งแรกกับคุณพ่อคุณแม่ โดยแม่ก้อยก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพครอบครัวที่น่ารัก ขณะไปงานแต่งคนสนิท คุณพ่อคุณแม่แต่งหล่อสวยตามสไตล์ ส่วนน้องทะเลเองก็ได้แต่งหล่อทำเอาพี่ๆแฟนคลับ กดไลค์ชมความหล่อกันรัวๆ โดยแม่ก้อยได้ระบุแคปชั่นว่า แต่งหล่อออกงานกับคุณพ่อคุณแม่ครั้งแรกครับ ผมหล่อไหมครับ #พรุ่งนี้เต้าทะเลจะครบ 7 เดือนแล้วครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ